สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา โดยการบริหารงานของนางคนึงนิต วันนิต ขอรายงานการตรวจราชการและติดตามประเมินผลนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะที่ สาม ดังนี้ ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง เก้า แห่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรมมอบธงไวท์โซน และมีขบวนรณรงค์สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โดยมีนักศึกษาและบุคลากรเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน จัดโครงการพัฒนาศักยภาพครูด้านระบบการช่วยเหลือผู้เรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมไดมอนด์ปาร์คอินเชียงราย เพื่อพัฒนาศักยภาพครูด้านระบบการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งสถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในด้านภัยที่เกิดจากความรุนแรง ภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ ผ่านกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ศูนย์การเรียนรู้อำเภอปงได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดพะเยา สี่ ปีซ้อน และศูนย์การเรียนรู้อำเภอเชียงม่วนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดพะเยา สาม ปีซ้อน จากผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยาได้รับรางวัลดีเด่น ประเภทหน่วยงานรางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันกศน.ภาคเหนือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงม่วนได้รับรางวัลดีมาก ประเภทสถานศึกษา รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันกศน.ภาคเหนือ ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการปลูกฝังทัศนคติพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายวิชาการ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ที่มุ่งสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันในภัยให้กับผู้เรียน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด จัดตั้งศูนย์แนะแนวการศึกษาเพื่อให้คำปรึกษาและแนะแนวการศึกษาสำหรับผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในระบบออนไลน์ของสถานศึกษา อาทิเช่น ระบบช่วยเหลือผู้เรียนสมาร์ทภูซาง ระบบช่วยเหลือผู้เรียนภูกามยาว อีเลิร์นนิ่ง ระบบช่วยเหลือผู้เรียน ดี เค ที ออนไลน์ สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้กับนักศึกษา กิจกรรมประกวดโครงงานนักศึกษา ค่ายทักษะวิชาการเป็นต้น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ คัดเลือก และจัดทำแบบทดสอบรายวิชาเลือกเสรี การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สี่สิบ คน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีทักษะในการสร้างแบบทดสอบ สามารถพัฒนาการสร้างแบบทดสอบ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานตัวชี้วัดได้อย่างถูกต้อง ตามหลักการวัดและประเมินผล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา จัดโครงการพัฒนาศักยภาพครู การเพิ่มทักษะจัดการเรียนรู้ Active Learning ให้กับครูในสังกัด จำนวน แปดสิบสอง คน และสถานศึกษาในสังกัด มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning อาทิเช่น การจัดทำโครงงาน และมีการจัดประกวดโครงงาน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ลองผิดลองถูก คิดเป็น แก้ไขปัญหาเป็น และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้เรียน ส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย และสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองจากห้องเรียนออนไลน์ที่สถานศึกษาจัดทำขึ้น สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาเลือกบังคับ รายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย และรายวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ายลูกเสือ ค่ายอาสายุวกาชาด และส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น หน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัด จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม สร้างวินัย จิตสาธารณะ อุดมการณ์ความยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ
ผลการดำเนินงาน สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกในด้านการเงินและการออมให้กับผู้เรียน โดยสอดแทรกเนื้อหาในการจัดการเรียนการสอนในด้านการเงินและการออม จัดกิจกรรมโครงการด้านการเงินและการออมให้กับผู้เรียน และให้ผู้เรียนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน เพื่อจะได้รับรู้สถานะทางการเงินของตนเอง และรู้จักการวางแผนทางการเงิน อีกทั้งสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน หลักสูตร การป้องกันการทุจริต และมีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนในระดับประถมศึกษาจำนวน แปดสิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยสิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม คน โดยมุ่งเน้นปลูกฝังให้เกิดการพัฒนาจิตสำนึก พัฒนาจิตใจ มีจิตพอเพียง ป้องกันการทุจริต ละอายและเกรงกลัวที่จะไม่ทุจริต และไม่ทนต่อการทุจริต และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ทบทวนเรื่องมาตรฐานการศึกษา การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สอง วางแผนการนำข้อเสนอแนะจากการประเมินตนเองของสถานศึกษาไปใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาม สถานศึกษาได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดจำนวน หก แห่ง ผลการดำเนินงาน ผู้เข้ารับการติดตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ได้กลับเข้ามาเรียนในระบบการศึกษา การข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อติดตามผู้เรียนที่ไม่ได้เข้าระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาพาน้องกลับมาเรียน ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน แนะแนวทางทางการศึกษาต่อที่เหมาะสม ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินสำรวจข้อมูลคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม หลากหลาย จัดหาพัฒนาสื่อการเรียนรู้และนวัตกรรมให้แก่กลุ่มเป้าหมายพิเศษ รวมถึงเครือข่าย มีความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้กลยุทธ์ ลุกถึงที่ลุยถึงถิ่น และกลุ่มเป้าหมายที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน สองร้อยแปด คน ผลการดำเนินงานสถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีความเสมอภาค ได้แก่ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด คน สาม การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปด คน สี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จำนวน สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม คน และการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำซ้ำซ้อน โดยได้รับการสนับสนุนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดังนี้ รูปแบบของกลุ่มสนใจอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คน รูปแบบของชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน หกร้อยห้าสิบแปด คน และในรูปแบบ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ จำนวน แปดสิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา สนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นำข้อมูลผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงเข้าสู่ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ และจัดเตรียมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตามหลักเกณฑ์กคศกำหนด ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา สนับสนุนให้บุคลากรในสังกัด ได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น เข้าร่วมหลักสูตรการสร้างสื่อการเรียนรู้แบบ Motion Infographic เข้าร่วมการติดตามการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ หลังการเข้ารับการพัฒนาหลักสูตรการสร้างบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Application เข้าร่วมการพัฒนาสื่อการเรียนรู้แบบมัลติมีเดียเพื่อการเรียนการสอนเด็กในโรงพยาบาล และเข้าร่วมการประชุมจัดการฐานข้อมูลตามโครงการคลังความรู้ กศน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที เค พี ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และสถานศึกษาในสังกัด มีระบบการฐานข้อมูลสารสนเทศที่สนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ เอื้อต่อการเรียนรู้และสะดวกต่อการเข้าถึงข้อมูล และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการในหน่วยงานสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และสถานศึกษาในสังกัด มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและผู้รับบริการ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ ผ่านการเป็นคณะทำงานต่างๆ